สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนตตี้ก็ปล่อยรถ 1 คันนะคะ วันนี้นะคะเนตตี้มาปล่อยเจ้า Toyota Avanza รถเล็ก 7 ที่นั่งนั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยลูกค้ากำลังเป็นวัยรุ่นสร้างตัวเอารถไปใช้ในครอบครัวนะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ลูกค้าทำอาชีพซื้อขายของเก่านะคะ โอ้โห บอกแล้วว่าออกได้ทุกอาชีพจริง ๆนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมีรถใช้นะคะทำยังไง โทรหาเนตตี้สิคะที่เบอร์ 0823725566 แล้วขอสายเนตตี้นะคะ ลูกค้าจะมีรถใช้อย่างแน่นอน แต่ว่าวันนี้เนี่ย <coughs> เนตตี้ขออนุญาตนะคะ เตรียมรถแล้วก็นำรถคันนี้นะคะ ส่งมอบให้ลูกค้า เดี๋ยวเนตตี้จะเก็บบรรยากาศตอนลูกค้ามารับรถให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ฝาก SC Used Car นะคะอำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราไว้ด้วย ศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอพนมสารคาม ถ้าใครอยากมีรถนะคะ ต้องมาที่นี่เท่านั้นค่ะ